ก็สวัสดีครับอยู่ผมเติ้ลฟอร์มดี reaction เพลง GTA ตามคำขอจาก FC หรือว่าคนติดตามใน YouTube ของผมนะ วันนี้ผมก็จะมา reaction ของ เพลงเสียไม่ได้ของตอตตินะ หรือว่าของแก๊งอะไรเนี่ยไม่รู้ว่า ผมอ่านไม่ออกนะ ไดมอนด์หรือเปล่า D อะไรนี่ DOU อ่านไม่ออกนะ ไม่เป็นยังไง let's go
Yeah เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้อย่าคิดจะเทียบรัศมีสัตว์เดี๋ยวพวกกูทำมึงจางอะถ้าพลาดมาเจอพวกกูอาวุธทุกชิ้นคือมึงต้องวางอะไม่สนว่ามึงเป็นใครมึงจำเอาไว้กูตอนตีไอ้สัตว์แล้วมันกูหนักจริงมัน้ทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวาคือสายฟ้านี่คืออีกคนที่พวกมึงกลัวเกรงถ้าห้าวในถิ่นกูเดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปลัวเองและใน
ไอ้เหี้ยขึ้นมาโคตรเดือดเลยขึ้นมาก็ ทุกคนก็อย่าว่าผมนะผมอ่านอังกฤษไม่ค่อย ออกนะผมพูดจริงๆนะ สิวผมก็ยังไม่หายเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เย ตอติ ตอติหัวหน้าแก๊งเหรอ
someday พวกกูไม่สนว่าใครใหญ่ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ให้มึงทำความเข้าใจใหม่และมือซ้ายกูคือสุดกูเสกกระสุนทะลุกระบาลและเพียงแค่วินาทีเดียวกูทำให้พวกมึงอันตร้ธานจุด 38 เป่าขมับทำมึงดับพวกมึงหลับแบบไม่ฟื้นล้มทั้งยืนไม่มีกลับที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ใครกล้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยืนแปลกกูรัวหมัดในทันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในถิ่นกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้
เย สูบบุหรี่โคตรเท่ สูบบุหรี่โซ่สาวเหรอ นี่ ปัง มันก็เป็นกับ บางเพลงที่ให้ทุกคนผมว่ามันเป็นกับบางเพลงนะที่แบบทุกคนให้ผม reaction แบบ ยอดวิวแบบแต่ละแก๊งแบบแก๊งไหนแบบเดือดหรือว่าแก๊งไหนแบบ น่าดูแบบยอดวิวก็เยอะมั้งผมว่าเหมือนแก๊งมินไนท์ก็แบบ ยอดวิวก็แบบ 15,000นะทุกคนนะ แล้วก็อีกแก๊งหนึ่งก็แก๊งพฤษภา PHA ก็แบบ
skill มึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็เพราะใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโตลาดน้ำมันและก็เผาสดมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากเปล่าเดี๋ยวเจอสนับของอังนังกูเชื่อในไม้จีว่าทุ่มเสไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตีอีกที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้มาเขือสเต็ปโหดกูจับมีดแล้วก็กระโดดแทงในไฟกูฟรีสไตล์กูเสียไม่ได้มันไม่มีกฎแบนมันรวมกันมาให้หมดแต่พวกมึงคิดว่าพวกมึงคนจริงโดนกูคิวหมดถ้าหากว่าพวกกูมากันหมดทีมไม่คือกูให้มึงรู้ดี
หมื่นนะ หมื่นวิวนะ ผมว่ามันก็เป็นกับตามกระแสผมว่ากระแสไหนมาแรงก็ ยอดวิวก็ขึ้นเยอะนะ เสียไม่ได้เหรอ โคตรเอาโคตรเอา ผมชอบนะตอติแบบมันสไตล์แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะแบบพูดแบบ
skill กูจัดจ้านในพวกมึงดีแต่ปาก skill play มึงลองไปหัดบ้างเจอกับเคกูรับรองว่าพวกมึงกรี๊ดแตกแต่พวกมึงงีดแดกในตอนที่มันกูอัดหน้าแนปปี้ก็ฝากมาบอกไม่เห็นจะมีสักคนที่เจ๋งจริงก็พวกกูเสียไม่ได้ถ้าพวกมึงห้าวเดี๋ยวมึงได้เห็นดีเจอกับขุนแผนในพวกมึงเตรียมไปจองเมมึงจำไว้กูเสียไม่ได้ใน FiveM กูครองเกมที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้อะ
กวนตีนหรือว่าพูดด่าหรือว่า แบบขำๆแบบมีหลายแนวนะ แฟนคลับก็เลยแบบคนติดตามเขาเยอะนะ ขนาดแบบเขา stream GTA ผมยังเข้าดูตลอดเลยแบบ เวลาแบบไลฟ์สดแล้วก็แบบมีคน donate เงินให้แล้วก็แบบ โคตร เท่อะ สายฟ้าคือใครวะ ผมได้ยินท่อนหนึ่งอะแบบ สายฟ้า เย้โคตรเอาโคตรเอา ก็จบไปนะทุกคนนะเสียไม่ได้ของตอติหรือว่า ดีอะไรนี่ อ่านไม่ออกนะผมพูดจริงๆนะ ดีอะไรวะผมจะลองแปลให้ทุกคนดูนะ ดีอะไรวะ เนี่ยผม แปลภาษาให้ทุกคนดูเลยอะ ผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย ดีอะไร
Double G.
Double G เห็นไหมผมก็ไม่รู้นะผมก็อ่านไม่ค่อยออกจริงๆ Double G เหรอมันอ่านอย่างนี้เหรอ แก๊งเสียไม่ได้เหรอว่าโลโก้มัน ไม่รู้อะไรนะ รวมๆก็เท่นะผมชอบแล้วเพราะว่าใครๆก็รู้จักตอติเดียวแบบมันเป็นอะไรแบบสวัสดีครับผมตอติครับเนี่ยโคตรเท่ ก็แบบ stream เกมเขาก็ทำหลายอย่างนะ stream เกมว่าเป็น ยูทูบเบอร์หรือว่าหลายแนวแนวกินแนวอะไรหลายอย่างผมว่าเงินเดือนก็เยอะนะ ผมว่าขนาดแบบคิงเพื่อนรักเขาก็บอกว่าตอติมันมีเงินเก็บเยอะแล้วถ้าแบบ ไม่แบบเสียการพนันหรือว่าอะไรก็แบบมีบ้านมีอะไร แล้วป่านนี้ก็เหมือนแบบ คิงโซเยอร์อะไรแบบอะไรแบบ ที่เขาว่า แต่ผมเว้าลาวเว้าไทยแบบนี้ <laughs> ผมขออภัยนะ ที่เขาพูดแหละที่แบบถ้าตติแบบไม่เล่นการพนันมีเงินเก็บก็แบบอาจจะแบบสร้างบ้าน หรือว่าอะไรแบบสร้างบ้านให้แม่หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยก็เห็นแบบ แต่หลายยูทูบเบอร์คนอื่นก็แบบเขาก็เก็บเงินแล้วก็แบบสร้างบ้านซื้อรถนะ แต่ถ้าผมดังนะสำหรับผมก็อันดับแรกผมที่ทำก็คือแบบผมจะสร้างบ้านนะแบบผมอยากมีบ้านสวยๆนะ แบบ อยู่แบบกับครอบครัวแบบว่าอยู่กับแฟนในอนาคตถ้ามีก็แบบ ผมก็อยากนะถ้าผมยังไม่อยากได้รถหรือว่าอะไรนะผมแค่อยากมีบ้านนะบ้านแบบสวยๆแบบเหมือนเขาบ้างแต่บ้านของเราแบบเป็นบ้านชั้นเดียวแบบเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไง ก็ผมก็ <coughs> เสียไม่ได้ก็ขึ้นมาจังหวะนี่ไงขึ้นมาแบบขึ้นมาก็เดือดนะ ก็เสียไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นมาก็เดือดเลย <coughs> นี่แหละอันนี้เราสายฟ้าเนี่ยผมได้ยินท่อนนี้แหละสายฟ้าคนนี้แหละสายฟ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็เรียกแบบคร่าวๆประมาณนี้แหละ ผมก็ทำตามใจแฟนคลับและ FC ตลอดนะ บางคนก็เม้นมาคนละเพลงผมก็ทำให้ไม่ได้นะผมก็ทำให้เฉพาะคนที่แบบ อยากทำอยากคนที่เม้นมา เยอะๆนะแบบพวก เสียไม่ได้แบบลิงก์วางปุ๊บแล้วก็แบบบวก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 มาตอบมาด้านล่างลิงก์ที่เขา มาแล้วก็บวกบวกแล้วผมก็เข้าไปดูแล้วผมก็จะทำให้นะ บางอันที่ผมทำแล้วก็ทุกคนก็ย้อนไปดูย้อนหลังได้นะที่คลิปแบบในช่องผมก็มีเยอะแยะนะ คือ จริงๆอ่ะ จากผู้ติดตามผมเท่าไหร่จาก300เท่าไหร่แบบมันไม่มีคนดูผมมาลอง reaction GTA ครั้งแรกก็มีคนตอบรับมาผมก็เลยแบบทำ GTA มาจนผู้ติดตามผม 1,300 นะผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมก็อยากให้ทุกคน support ไปถึง 10,000 หรือว่า 100,000 100,000 ผมก็พอใจแล้วสำหรับผมแบบ ผมก็แบบพอใจที่ผมได้ทำอะไรด้วยตัวเองว่ามีโล่แสน sub แบบผมก็ดีใจแล้ว ผมก็อยากให้ทุกคน support หรือว่า ติดตามช่องทางผมก็ได้ทุกคนอยาก support อยากสปอนเซอร์หรือว่าอะไรก็ ทักแชทมาหาผมได้แบบมันมี ในช่องผมแปะลิงก์ไว้อยู่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน Let's go.
Morning sun, searching for a longer day.